มาไหมมาไหมมาไหม มาโอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR Ranger นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแจ้งวิธีการทำทีมนะครับ พี ร้อย สำหรับลุยด่าน stage พิเศษนะครับ ที่ทางเกมนะครับเปิดมาพิเศษนะครับ เป็นหอสมุดลึกลับ กับดาวเคราะห์คริสต์มาสนะครับ แต่เราจะเน้นที่หอสมุดลึกลับนะครับ เพราะว่าเปิดถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวานะครับ ปกติเนี่ยไอ้ด่านเนี่ยมันจะมีอยู่แค่วันอาทิตย์นะ แล้วก็สำคัญมากเลย เพราะด่านนี้มันจะ drop วัตถุดิบสำหรับทำตัวละคร เก้า ดาวนะครับ ซึ่งวัตถุดิบนี้นะครับสำคัญมากๆ และมีโอกาส drop น้อยนะ ปกติแล้วถ้าทีมไม่ พี ร้อยเนี่ยโอกาส drop มันไม่เยอะนี่วัตถุดิบพวกนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับที่สำคัญเลยอันนี้โทพัสทะเลทรายสำหรับทำตัวละครธาตุแสงนะเป็น เก้า ดาวต้องใช้ ห้าสิบ ชิ้น อันนี้สำหรับธาตุมืดนะครับคริสตัลอาทิตย์อัสดงนะครับสีม่วงอันนี้ ธาตุมืด แล้วก็พวกน้ำยาต่างๆของพวกสายต่างๆนะ น้ำยาของสายพลังนะครับ อันนี้สีแดงเนาะ แล้วก็มีน้ำยาของสายว่องไวนะครับ สีเขียวและสุดท้ายเป็นน้ำยาของสายไหวพริบสีฟ้านะครับ อันนี้คือจำเป็นหมดเลยทุกอย่างใช้แบบ ห้าสิบ อันน่ะเยอะมาก ซึ่งมาแค่วันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้อีเวนต์เปิดทุกวันนะครับช่วงนี้ ก็เลยคิดว่าเราทำทีม พี ร้อย กัน ตัวละคร พี ร้อย นะ มันก็อาจจะมาแบบตัวแจกทั่วไปหรือตามพวกตัวตัวฟาร์มพวกนี้เนอะ อย่างพวกมงอย่างเงี้ยที่ผมใช้นะ แต่มันเป็นตัวที่ผมทำ max เรียบร้อยแล้วเก็บมาจากด่านฟรีนี่แหละ ใส่เกียร์ทั่วไปเกียร์ฟรีนะครับ อย่างอันแรกเนี่ยผมใส่ ค้อนแห่งความมืด อันนี้คือ ทั่วไปมาก โล่อย่างเงี้ย basic ใช่ไหมกับสุดท้ายเนี่ยผมใช้เข็มขัดอมตะนะมันช่วยลดแร่เนาะ สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหลือแร่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย จากปกติมัน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ เยอะมากนะครับ มันใช้ยากอะจำเป็นต้องใช้เข็มขัดฟรีอันนี้นะครับ เพื่อช่วยลดแร่นะครับ แต่อยากได้เลือดนะ ตัวนี้ตัวฟรีเหมือนกันริวโนสุเกะนะครับ อันนี้เป็นธาตุน้ำนะ ผมใช้ขอเกียร์ฟรีเหมือนกันค้อนแห่งความมืดนะครับ อันต่อไปนะครับ ช่องกลางผมใช้เป็นรองเท้าเตียวหุย หมุนแล้วมันได้มาเยอะมากเลย ไม่รู้ไปทิ้งไว้ไหน ใส่มันซะเลย <laughs> ได้เคลื่อนที่เร็วด้วย แล้วก็สุดท้ายเป็นกระเป๋านะครับ อันนี้ ก็ สายฟรีน่าจะชอบกันอยู่ เพราะว่านะเป็นของใช้ประจำเนาะ ตัวนี้ก็ตัวฟรีนะครับ ทอแจกหลายเดือนแล้ว ตอนนี้ แล้วก็เกียร์ที่ใส่นะผมใช้ดาบ Excalibur จริงๆเนี่ยมันเป็น เหมือนธนูสังเกตไหมเหมือนธนูเลย เดะทุกอย่างแต่พลังโจมตีกายนี้มันเยอะหน่อยผมก็เลยเอามาใช้นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ธนูได้ เสื้อผมใช้เสื้อคริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็ หมุนช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วแล้วได้มาก็เออใส่ให้มันหน่อยก็โจมตีแรงขึ้นนะครับ มีหลบ skill ด้วย อันนี้คือดี และสุดท้ายผมใช้ คัมภีร์จกกกนะครับ อันนี้คล้ายๆกระเป๋าแหละ แต่ว่ามันจะได้เพิ่มเครื่องเรื่องโจมตี critical เพิ่มมานะ อันนี้คล้ายๆกันเลย นี่ผมใช้ธนูนะครับฮิซุยใช้ธนูนะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยผมใช้เป็นเออชุดคริสต์มาสนี่ชุดคริสต์มาสอันนี้นะครับ คล้ายๆการเพิ่มโจมตีนะครับ และสุดท้ายก็ใช้ตำราจกกกนะครับ มีหลบ skill critical ใช้ skill นะครับ เป็นเกียร์ฟรีแหละครับ จริงๆแล้วหาหมุนได้ทั่วไป ฮิเมะผมทำ P ร้อยเพราะว่าแบบหมุนได้มาเยอะจัด อันแรกผมใช้เป็นคาถาที่มันมีต้าน skill เนอะอันนี้คาถาต้าน skill ชื่อคาถามนต์ดำเอออันนี้มีต้าน skill พลังเวทนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย เพิ่มความแรงนิดนึง อันนี้ผมได้ใช้ถุงมือราชินีนะครับ ถ้าถ้าไม่มีก็ใช้พวกโล่ก็ได้นะ แต่นี้ได้แบบได้มาฟรีๆแบบจากการหมุนกาชาเนอะ อันนี้คือ สมัยก่อน Street Fighter ได้มาจริงๆก็ สังเกต stat มันก็เหมือนพวกกระเป๋าแหละ ก็เอามาใช้ไม่รู้ไปทิ้งไว้ทำอะไรเนาะก็มาใช้ ถ้าไม่มีก็ใช้กระเป๋าก็ได้ stat เหมือนกันเดะ stat เดียวกัน อีกตัวนึงผมใช้ไดโนเสาร์นะ อันนี้แจกในด่าน stage ธรรมดาก็มีนะเก็บเก็บไปบางทีได้กาชาก็ใช้ใช้ได้นะครับ เป็นสายพลังธาตุไฟเนาะ ผมใช้ไม้กวาดทางช้างเผือกจริงๆใช้ค้อนก็ได้แต่เห็นผมเห็นเกลือมันเหลือไอ้เกียร์มันเหลือๆก็เลยเอาไปโยนให้มันใส่หน่อยนะครับ ช่องกลางก็เสื้อคริสต์มาสนะครับ มีโจมตีกายภาพด้วย มีเลือดด้วยเนาะ ก็ใส่ให้มันหน่อย เพราะ skill หนึ่งมันมีโจมตีด้วยเนาะ สุดท้ายเป็นกระเป๋าคลาสสิกสุดๆ คิดไม่ออกใส่กระเป๋าไปเถอะ ของดีสำหรับสายฟรีแล้ว แล้วก็มาดู skill มันที่ตะกี้บอกนะครับ อันแรกนี่พลังโจมตี สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยใส่เสื้อซานต้าให้มันนะครับ ก็โอเคได้ความแรง ตัวต่อมาผมใช้ธนูเอลนะครับ ไฮเอลใช้ธนูนี่แหละนะครับ เป็นอันหลัก เกียร์คิดไม่ออกอะสายโจมตีใส่ธนูไปเลยอะง่ายดีเนี่ย คลาสสิกสุด โจมตีกายนี่แหละ อัตราใช้ skill ด้วย ช่องที่สองผมใส่เกราะจะไม่ได้แล้วนานมาก ถ้าไม่มีก็ใส่อ่าอะไรนะโล่ก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้แบบมันเกียร์แบบดูเด็ดพลังน้อยๆ ใส่ๆไปเถอะ จะขายก็เสียดายมัน limited อันนี้กุญแจปีกนางฟ้าเนอะ อันสมัยก่อนก่อนมีอัตราหลบ skill ด้วย ขึ้นที่เร็วเจ็ดสิบสอง ถ้าไม่มีก็ใส่กระเป๋าก็ได้นะ ไม่ซีเรียสเลย ตัวนี้ใช้ได้ เกียร์ฟรี เกียร์ฟรี ใส่ไปได้หมด นะ ตัวต่อไป ไฮไลท์เลย Black Tiger นะ หาได้จากด่าน stage พิเศษนะ ผมก็ใส่ธนูคลาสสิก มีอัตราใช้ skill นะ นะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ย ผมใส่เป็น เอ่อชื่ออะไรรองเท้าปีกเมฆมันได้ลดแร่ด้วย แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็มีต้าน skill ด้วย จริงๆไม่ซีเรียสอะเน้นลดแร่นิดนึงให้มันใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ช่องสุดท้ายผมใช้แหวนปีกนางฟ้ามีเพิ่มอัตราความ ความโจมตีให้มันแรงขึ้นนะครับ ก็คือตัวนี้ที่ผมจะเน้นแรงเป็นสองช่องเลยเพราะมันยืนไกลเนาะมีทั้งธนูด้วยแล้วก็แหวนด้วยให้มันแรงขึ้นนะครับ ใช้แร่แค่แปดร้อยโอเค แล้วก็มูนนะครับ ด่านฟรีมีนะครับ เก็บมาแล้วก็ตัวนี้มันใส่พลังธาตุน้ำผมเอาไว้ heal แหละ ก็ใส่ธนูให้มันไป เพราะมันยืนไม่ได้หน้าไม่ได้อยู่หน้าเนอะก็เน้นออก skill ไปนะครับ ส่วนอันนี้อันช่องกลางผมใช้โล่นะครับ คลาสสิกสุดๆ คิดไม่ออกใส่โล่มันไปนะครับ ดี ช่องสุดท้าย อันนี้ผมใช้เข็มขัดน้ำตานะ เพราะมันอยู่ ไม่ไม่น่ามากแต่ก็มีโอกาสที่โดนโจมตีนะ มีหลบหลีก skill แล้วหลบหลีกธรรมดาด้วย ที่ไม่ใส่กระเป๋าเพราะว่าอัตราใช้ skill อ่ะมันมีจากธนูแล้วเนาะ ก็รู้สึกว่าใช้อันเดียวก็พอแล้วตัวนี้ ไม่ซีเรียส และสุดท้ายเดนิสรสมะนาวนะ ตัวนี้ผมเอาไว้ใช้ เป็นอมตะใช้อมตะช่วยเพื่อนนะครับ ก็เน้นธนูนะครับอัตราใช้ skill ไปนะครับ แน่นอนเลยให้มีนิดนึง แล้วก็ใส่โล่นะ จะได้เลือดเยอะๆนิดนึงอยู่ตรงกลางประมาณกลางๆแหละ ให้มันช่วยแบบ มีพลังต้านนิดนึง แล้วก็ช่องสุดท้ายผมใช้เป็นเข็มขัดลดแร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้แร่มันใช้เยอะก็ลดมันสักหน่อยให้เหลือสักประมาณพันหนึ่งอะไรเงี้ย ตอนตอนแรกมันเหลือพันเจ็ดหกสิบเยอะมากลดมาเหลือสักพันหนึ่งอ่ะพันนิดๆอะไรเงี้ยมันใช้ง่ายกว่านะ ทีมของผมพีร้อยประมาณนี้ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะพอหาได้ หรืออาจจะมีเปลี่ยนแปลงตัวละครได้นิดๆหน่อยๆนะ โอเคเราจะเซตทีมกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองลุยกันดูใน stage หอสมุดลึกลับนะครับ ด้วยตัว พีร้อยนะครับ กับเกียร์ฟรีๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่า เราต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะ อาจจะมีเพื่อนที่แบบค่อนข้างเก่งนิดนึงนะครับ ช่วยซะหน่อยนะครับ มีเพื่อนที่มีตัวใหม่ๆอ่ะมาช่วยหนุนสักตัวสองตัวเวลาปล่อยมาช่วยนะมันจะช่วยได้มาก เดี๋ยวมาลองกันนะครับ step ไม่ยากเลย กดอมตะก่อน อุ้ย เอ่อกดผิด จริงๆต้องปล่อยมงก่อนนะ ให้มันดันไปแล้วก็รีบพายุก่อนเลยนะครับรวดเร็วแล้วก็แช่ แล้วก็ลงระเบิดนะครับ อันนี้เหมือน step ตอนแรกจะผิดไปหน่อยนึง เดี๋ยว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 อันนี้โชคดีเพื่อนเพื่อนเก่งเพื่อนเก่งแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ค่อยๆไล่ไป ผมก็จะไล่วนไปอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ พยายามแบบ กดตัวละครยันแล้วก็ปล่อยวนไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีทั้งตัวฮิลตัวอมตะช่วยกันนะครับ ประมาณนี้สวยงามนะครับ โอเค ได้อะไรได้อะไรโอ้ไม่ได้อะไรเลยรอบแรกนะครับ เดี๋ยว step ยังผิดอยู่นะ ยังลนๆอัดคลิปลนๆโอเค มา ขอยืมตัวเพื่อนในกิลนะครับ <laughs> คุณศักดิ์ฤทธิ์คุณศักดิ์ฤทธิ์ดาวน์โหลดนี่ครับ เปิดมาอมตะปล่อยมงนะครับ นี่พอปล่อยชุดแรกเสร็จผมกดพายุพัดนะครับ พอศัตรูดันชนป้อมปุ๊บผมแช่เลย แล้วก็ทิ้งเมระเบิด meteor นะครับอ่าแล้วก็ปล่อยตาม step ไปเลย วิธีการก็คือพยายามดันให้ศัตรู อยู่ที่หน้าป้อมเขาให้มากที่สุด แล้วก็ไอ้พวกป้อมธนูที่อยู่กลางทางเนี่ย พอยึดได้เนี่ยมันจะเป็นของเรา และป้อมธนูพวกนี้จะช่วยเราโจมตีศัตรู อ่า step ประมาณนี้ทำให้เราผ่านง่ายขึ้น โอ้แต่ไม่ได้ไม่ได้พวกแสงมืดเลยเนาะ อยากได้โหมาสองเกมแล้วไม่ได้สักชิ้นเลย ขอ นะ ขอเพื่อนๆนี่แหละ มาช่วยกันนะครับ step เดิมผมใช้ step นี้แหละ ใช้แบบมันทุกด่านเลย <laughs> เพราะว่า มันจำเป็นนะ step เนี้ยมันช่วยได้เยอะมาก พอเราเนี่ยออกมากดอมตะเนี่ยมันจะอยู่แบบ ไถป้อมเนี่ยโหเร็วมาก ไถป้อมเร็วมาก เห็นไหมครับ ธนูฝั่งกลางทางก็จะช่วยเรายิงด้วยนะครับ ปุ๊บ โอ้ไม่ได้ อาย โอเค ผ่านมาสามด่านแรกยังไม่ได้สักชิ้นเลย <laughs> อยากได้แสงมืดแสงมืดนะ โอ้มา อันนี้ ยืมใช้เพื่อนๆจากต่างชาตินิดนึงนะครับ เหมือนกันนะครับ เปิดมาปุ๊บ ปล่อยมง ปล่อยเพื่อนนะอมตะ แล้วก็พายุทันทีนะครับ ปล่อยครบปุ๊บพายุแล้วก็ลงระเบิดนะครับ เมเทโอเข้าไป แป๊บเดียวครับ ผมว่าแป๊บเดียวอะจบ เพราะว่าทีมเราเนี่ยมีทั้งตัวอมตะอ่าช่วยอมตะช่วยฮิลด้วย ถึงตัวจริงๆมันจะกากนะ แต่ว่า พอเราใส่เกียร์ไปเนี่ย อย่างมงเนี่ยพลังแบบขึ้นหลัก ยี่สิบสามสิบ ล้านนะ ก็ถือว่ายันได้ประมาณหนึ่ง ส่วนพวก damage นะครับ ก็พวก Black Tiger ทอฮิสวีอะไรพวกเนี้ย ก็ช่วยได้นะ บวกกับเพื่อนที่เวลาที่เราเรียกเรามาเนี่ย ก็มาสองสามตัวก็พอช่วยได้บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะ โอเค จริงๆ stage ที่ stage ที่ยากเนี่ยผมว่ามี stage หกเนี่ย stage ห้าผมว่ายังยังไม่ไม่ไม่แข็งเท่า stage หกนะ กับอีกอันนึงเพื่อผมผมรู้สึกว่าจังหวะป้อมมันไม่ค่อยเอื้อกับเราก็คือ stage สี่ผมว่า stage หกกับ stage สี่ค่อนข้างค่อนข้างโอเคค่อนข้างแข็งหน่อยนะ ถ้าจะเลือกเพื่อนแบบเก่งๆ แนะนำแบบหกกับสี่นี่แหละ แบบเก็บเพื่อนดีๆไว้เล่นนะ ส่วน stage อื่นๆก็ผมว่าสบายๆเนี่ยสบายๆตีนิ่มๆ เพราะว่า ด้วยทีมของเราที่มีทั้งตัว heal ตัวอมตะตัววิ่งเร็วอะไรเงี้ย buff เยอะอย่างเงี้ยมันมันช่วยได้ มันช่วยทีมได้ดี เดี๋ยวนะ ยังไม่มีมาสักเม็ดเลยเหรอ <laughs> ทำไม โชคไม่ดีเท่าไหร่นะ มาต่อกดอมตะนะครับ ปล่อยเพื่อนตามสูตรเลย ปล่อยบงสับหน้ามา ปลดพายุอ่าดันถึงป้อมกดแช่ ระเบิดลงนะ ตามนี้เลยสูตรประมาณนี้เลย นี่แล้วก็ปล่อยวนไปเรื่อยนะครับ พอมีพื้นที่เนี่ย skill ทั้ง heal ทั้งอมตะมันก็จะช่วยเติมให้ทีมเรามันแข็งแกร่งขึ้นเองนะครับ แป๊บเดียวนะจบ ผมว่ามันมันช่วยได้ดีนะ แต่อาจจะเหมาะกับ เพื่อนๆที่มีตัว ตัวฟรีอ๋อโอเค ตัวฟรีที่ค่อนข้างแบบ max นิดนึงนะ หรือว่ามีเพื่อนที่แบบชวนมาแล้วแบบลงมาแล้วช่วยได้ทีม ช่วยทีมได้ดีนิดนึงนะครับ ก็ทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดแบบว่าทีมยังไม่แบบไม่แข็งมากหรือว่าเพื่อนยังไม่เยอะเนี่ย ก็อาจจะต้อง ใส่ตัวที่ มี damage อย่างพวกเลม พวกเนี้ยตัวใหม่ๆ หรือว่ารีไวอะไรเงี้ยใส่ไปสักตัวสองตัวอาจจะไม่ P ร้อยก็ได้แต่ถ้าได้ P สักแบบ P ร้อยสักทีมหนึ่งนะและอีกทีมหนึ่งแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันมีตัว damage สักสองตัวสามตัวเฉลี่ยไอเหลือ P แค่ประมาณแบบ เจ็ดสิบอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้แย่นะมันก็มีโอกาสให้มันได้ item เยอะขึ้นนะครับ มันก็พอช่วยได้ถ้าเกิดกรณีทีมแบบมันไม่พร้อมจริงๆเนาะก็ยืดหยุ่นกันได้นะผมว่า แต่มันก็มีโอกาสทำให้ได้ เพิ่มมากขึ้นเพราะจริงด่านนี้เป็นด่านที่ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างยากนะสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะแต่ถ้าเกิดเนี่ยมีเพื่อนดีๆเพื่อนที่มีตัวละครดีๆก็เลือกเลือกช่วยเรามาเนี่ยทำให้เราสามารถผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับลองดู อย่างผมเนี่ยก็ตอนแรกก็เล่นธรรมดาก็ผ่านแหละแต่ว่า ไอของที่ได้อะมัน มันไม่ได้เต็มเน็ตหน่วยนะเพราะว่าแบบมันมาแค่วันอาทิตย์วันเดียวอะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าทำทีม P ร้อยไปเล่นเนี่ย มันได้คุ้มหน่อย พอมาเจอ จี เอ็ม นะปล่อย stage นี้ช่วงอาทิตย์เนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหโอกาสทองอะต้องรีบกอบโกยแล้วทีม P ร้อยเนี่ยสำคัญมากเลย เนี่ยเลยลองเซตทีมดูเพราะว่าทีม P ร้อยเซตนี้คือแบบเฮ้ยโอเคมากใช้ได้เลย ก็เลยดูเป็นแนวทางนะให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางว่าเออตัวที่มี skill แบบหลากหลายแบบทั้งทีมที่หลากหลายนะมีตัวยัน ตัวยันที่หลายธาตุด้วย ธาตุไฟธาตุน้ำอะไรเงี้ย ช่วยๆกันมันก็ออกมาดีนะมีตัวดันกระแทกหลังใช่ไหม มีตัวอมตะตัว heal เนี่ยอย่างตัวดันก็มีทั้ง Black Tiger กับไอตัวมูเนี่ยที่ช่วยแบบ ตีให้มันศัตรู knockback กระเด็นถอยหลังใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วมีตัวทำ damage ด้วย นะอย่างธนูเอลอย่างเงี้ยตัวอมตะก็อย่างฮิเมะกับรถเมลอนใช่ไหมรถเข็นเลมอนหรือเมลอนเนี่ยเออ ก็ช่วยได้นะ ประมาณนั้นทีมเนี่ยโอ้เห็นไหมครับ มันไม่ยากมันไม่ยากมันสามารถได้อยู่เนี่ย พอยัน ตีป้อมกลางได้มาเรื่อยๆเนี่ยไอ้ป้อมธนูก็ช่วยเรายิงด้วยทำให้ เรามี damage เสริมจากพวกนี้เข้าไปช่วยด้วย แต่เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องนะเปิดเกมให้ไวนะจริงๆสำคัญมากเลยเปิดเกมให้ไว รีบเก็บป้อมตรงกลางให้เร็ว เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามฝั่งคอมพิวเตอร์นะฝั่งเขาเก็บป้อมได้ก่อนเนี่ยไอ้ป้อมตรงกลางพวกนั้นมันจะหันมากลับมายิงเราไง กลายเป็นรับงานหนักเลยคราวนี้ <laughs> เพราะอมตะเราหมดเนี่ย ยุ่งเลยงานใหญ่เนี่ยสังเกตไหมครับอมตะยังอยู่เลยอะยันไปถึงป้อมแล้วอมตะเพิ่งมาหมดช่วงเนี้ย ซึ่งช่วงเนี้ยป้อมตรงกลางเป็นของเราหมดแล้วป้อมจะช่วยเรายิง เราก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะอาจจะมีเนี่ย ตอนกดดันหน้าป้อมเขาอาจจะช้านิดนึง แต่ก็สุดท้ายก็จบได้นะ ช้านิดนึงบางทีต้องรอจังหวะ ให้มันรวมกองให้มันเยอะนะครับแต่ก็ช่วยได้เนี่ยครับมีทั้งอมตะทั้งฮิวเพื่อนๆก็ไม่ตายตัวยันเห็นไหมครับสังเกตนะครับมงเนี่ย ไม่ตายเพราะว่ามีเพื่อนคอยฮิวและตัวมันก็พลังเยอะอยู่แล้วถ้ากองหน้าไม่ตายกองหลังสะสมแน่นขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ชนะครับสเต็ปประมาณนี้เลย ไม่ยากเลย ผมดูแล้วแบบว่า เฮ้ย มันเป็นวิธีที่ดีนะ โอ้ ไม่ได้รอบนี้ ไม่เป็นไร มาครึ่งทางแล้ว <laughs> ครึ่งทางกว่าแล้ว คุณเล ยืมตัวคุณเลมาหน่อยนะครับ คุณเลนะครับ ไป step เดิมสังเกตว่าผมเล่น step เดิมตลอดเลย เน้นแบบยึดป้อมธนูตรงกลางให้เป็นของเราและช่วยอย่างเดียวเลย step นี้ผมว่ามันมันดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมดูเนี่ย เยี่ยมเลย นี่ ถ้ามีจริงๆ ถ้ามีน้องๆท่านไหนที่แบบมีเลมอะไรเนี้ยแบบเลมก็ช่วยได้เยอะนะ ถ้ากรณีแบบตัวไม่แน่นพอมีเลมใส่เลมไปสักตัวนึงอะไรเงี้ยหรือดาวินชีเออดาวินชีก็ได้นะ เลมหรือดาวินชีใส่ไปคู่กันแล้วที่เหลือเป็นตัว พีร้อยเนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าดาวินชีก็จะก๊อปไอ้พวกจระเข้ฝั่งตรงข้ามพวกนี้มาเป็นพวกเราให้มันเป็นกองหน้าช่วยเรายันโอเค ได้ นะ ได้มืดนะโอเค เหงาเหงา เราก็ดูมีใครบ้าง เออเอาคนนี้แล้วกันไม่รู้เหมือนกันน่าเป็นชาวต่างชาตินะผม add บางที add มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วจำไม่ได้ <laughs> เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเลยเนี่ยสังเกตผมเล่นแบบสไตล์เดิมเลยอะ ไม่ต้องหวงของนะครับเพราะว่า ถ้าเทียบกับของรางวัลที่ได้เนี่ยกับตังในตังในเกมนะเหรียญในเกมแค่แบบพันหนึ่งพันหนึ่งไม่กี่ตังอะเสียไปเลยให้ไปเลย แลกกับเราผ่านด่านแล้วได้ของที่แบบต้องการเนี่ยผมว่าคุ้มใจไปเลยนะครับเล็กๆน้อยๆนะใช้ของให้หมด <laughs> ทุกรอบไอเทมมันใช้หมดทุกรอบนะครับ แต่มาลุ้นเอาตรงนี้ดีกว่าพอได้ พีร้อยมันมีโอกาสได้โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลืออีกหกเกมด่านละสามนะ จริงๆเลยบอกว่าเธอแบบว่า ถ้าอยากได้จริงๆมากๆเนี่ยเอารูบี้รีด่านก็ได้นะ แต่แบบใช้ทีทั้งห้ารูบี้ นะถ้าบางทีสายฟรีรูบี้มันหายากเข้าใจก็เล่นตามเนี่ยมัน มันมีโอกาสได้เยอะอะเพราะมันเพิ่มมาแค่ขนาดนี้แล้วทุกทีเล่นแค่วันอาทิตย์อะนี่แบบไม้เล่นทั้งอาทิตย์เลย เล่นกันให้หนำใจลากกันให้หนำใจนะเพราะว่า ผมว่าเดี๋ยวแสงมืดเดือนหน้าน่าจะมาแสงสักตัวหนึ่งอะอาจจะเป็นตัวบินเลยนะครับ ก็ ถือเป็นโอกาสในการเก็บนะครับว่า ของที่ใช้ทำเก้าดาวตอนนี้ จะได้มีกันเยอะๆนะ นี่ ช้านิดนึงช้าแต่ชัวร์นะค่อยๆสะสมกองไป ไม่ต้องรีบไปเนิบๆสังเกตผมปล่อยผมไม่ไม่อัพแร่สี่นะ บางแต่ผมกด auto แหละไม่อัพแร่สี่ดันไปเรื่อยนั่นแหละมันก็ สะสมไปเรื่อย ได้ไหมโอเค แม่ สามด่านได้สักอันหนึ่งก็โอเคนะจริงๆ โอ้โหเรียนเชิญพี่ฟูมาช่วยกันเลยนะครับตอนนี้ ไป step เดิม พายุ โอเค แช่แม่ระเบิดลง Meteor ลง อ่ะ จบแล้วรวดเร็ว โอ้โห นี่ เจสสิก้าตัวฟรีของพี่เขามาช่วย โอ้โห จริงไม่เคยซีเรียสนะครับ ใครก็ได้มาช่วยเพิ่มตัวแบบให้มันเยอะ เพิ่มจำนวนในการเริ่มต้นให้มันเร็วขึ้นนะครับ โจมตีให้มันเร็วขึ้นก็จะได้ดีขึ้นนะครับ คนญี่ปุ่นหรือเปล่าคนนี้ ไป จำไม่ได้แล้ว เหมือนเดิม อมตะ ปล่อยเพื่อน พายุ อ่า พอติดป๊อปปุ๊บกดแช่ทันที แล้วก็กดระเบิด แต่อันนี้ผมดูแล้วไม่ต้องกดก็ได้ เอ้ย ฮะ แต่ผมไม่ต้องกดก็ได้ ยันอยู่นะ ไปแล้วครึ่งหลอดแล้ว ไป แหม ผมไม่กด ไม่กดระเบิด มันเริ่มช้านิดนึง แต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ อีกขอนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว จริงๆถ้ากดระเบิดไม่ต้องงกก็จบไปนานแล้ว <laughs> ลองดูขำๆ อยากจะรู้ว่าแบบประมาณไหน จริงๆปล่อยระเบิดไปก็ได้ จริงๆแล้วจะได้จบไวๆเนาะ เสียเวลา ลุ้นเอา ลุ้นเอา โอเค คริสตัลอาทิตย์อัสดง มา อีกสามเกมสุดท้าย stage หนึ่งนะ อันนี้เบเบมาก เพื่อนธรรมดาก็ได้ เอ่อ ใครเดีย ชิชิไหม โอ้ ชิชินี่ดู นี่ก็เป็นเทพ เมื่อก่อนเขาเป็นอันดับหนึ่งเกมนะ แต่ว่าเขาเลิกเล่นไปนานมากแล้วอะ ตัวก็เลยเป็นประมาณนี้ เขาเลิกเล่นแล้วแต่ยังเป็นเพื่อนกับเราอยู่เลย <laughs> คุณชิชินะครับ ไป step เดิมนะ โอ้โห เพื่อนเขาแบบยุคนี้คือใช้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> แต่ละตัว แล้ว step เดิมเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เพื่อนอดีตเทพ อดีตมือหนึ่งของโลกนะครับ ตอนนี้ อดีตอันดับหนึ่งของโลกนะครับ โอ้โห มีริวนะครับ โอ้โห เก่ามาก เก่ากึก ไป นะ จริงๆตัวฟรีเราเก่งกว่าอันดับหนึ่งโลกเดิมไหมเนี่ย <laughs> ไป เหมือนเดิม จริงๆแล้ว เดี๋ยวเล่นเล่นปล่อยเพื่อนก็ได้นะ แต่ว่ามีก็หนุกๆขำๆนะครับ ให้มันแบบ safe safe ตัวเองนิดนึง ให้ชนะชัวร์ๆดีกว่าเนาะ โอ้ยดีคู่ โอ้โห อันนี้ร้อยวันพันปีได้ดีๆอย่างนี้สักทีนึงนะ โอ้โห มา ไป step เดิม ไปนะครับ พายุ โอเค ชนป้อม แช่ ปุ๊บ ระเบิดลง ตามสูตรเด๊ะๆ step นี้ ต้องจังหวะ กะจังหวะดีๆนะ กะจังหวะดีๆ พายุพัดให้ดี เร็วนิดนึงนะครับ อย่าช้ามาก อย่าให้เขาได้ป้อมแรกอะ่ะ พอสังเกตว่าเปิดประมาณแบบหมุนปล่อยตัวละครสักห้าตัวแล้วกดพายุได้เลยอะ่ะ มันจะประมาณแบบพอดีพอดี เท่าที่สังเกตนะ ประมาณนี้เท่าที่เล่นมานะ ประมาณเนี้ย จังหวะกำลังดีแล้วล่ะ แล้วมันจะแบบ เออ มันง่าย โอเค yes สุดยอด เกมสุดท้าย ขออะไรก็ได้ แสงสักเม็ดก็ได้หรือพืชก็ได้นะครับ ประมาณนี้ปล่อยเพื่อน ไป ระเบิดลง วันนี้เหมือนจะช้าไปนิดนึง ช้าไปนิดนึง แต่ก็ยังพอไหวอยู่นะ โอเค ได้ป้อมสุดท้ายแล้ว สบายแล้ว อันนี้ไถช้าไปนิดนึงนะครับ มันก็ยังพอได้อยู่นะ โอเค ไปนี้สบายแล้ว ไม่มีปัญหา เห็นไหมครับ ใช้สูตร step ประมาณนี้มัน มันลงตัวนะครับ แล้วก็เคลียร์ stage อย่างสวยงามนะครับ ทุกฉากอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โห แนะนำให้ add เพื่อนกันไว้นะ ใครเพื่อนเก่งๆ ก็แบบว่า add add กันไว้ไว้ใช้งานแบบอย่างเงี้ย เออ มีประโยชน์มากเลย ครบแล้ว หกด่านนะครับ หก สามสิบแปด สิบแปด รอบนะครับ อย่างรวดเร็วเนาะ ผลประกอบการได้เพียบเลย โห นี่ผมสะสมมาแบบนะ ทุกยุคทุกสมัยด้วย เยอะมาก สุดๆ อันนี้คือรอเลยนะครับ ถ้าได้ตัวแสงมืดเดือนหน้ามานะครับ จัดไป มาดูทีมอีกครั้งนะครับ ทีมสี่ เออ ผมใช้มงเป็นตัวชนนะ ถ้าได้ดูเมื่อกี้นะครับ มงตัวชนเลย ตัวชนน้ำนะครับ แล้วก็ตัวโจมตี damage นะครับ ผมใช้นี่ ทอนะครับ โจมตีฮิซุยนะครับ ช่วย heal ด้วย โจมตีได้ด้วยนะ แล้วก็ฮิเมะนะครับ buff อมตะแล้วเคลื่อนที่เร็วนะ นี่ ไดโนเสาร์โจมตีแล้วก็แทง ธนูเอลโจมตีแรงนะ อันนี้แบ็คไทเกอร์กระเด็นแล้วก็โจมตีแรงนะครับ แล้วก็มูนกระเด็นแล้วก็ฮิวเพื่อนนะครับ และก็ตัวสุดท้ายเดนิสรถมะนาวอมตะนะครับ ตัวนี้ สังเกตว่ามันจะมีครบทุกทางอยู่ในทีมเดียวกัน พอเราปล่อยรวมๆกันแล้วเนี่ย มัน มันช่วยเสริมทุกตัว มันเสริมกันและกัน ทำให้ทีมแบบค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ และเทิดได้ พี ร้อยด้วย ทำให้ นะ เก่งขึ้นและมีโอกาสได้ไอเทมครบทุกชิ้นนะครับ คือหนึ่งเกมได้สามชิ้นนะครับ ก็ต้องสุ่มดูนะว่าสามชิ้นเป็นอะไร ก็เพิ่มโอกาสได้ดีมากเลยนะครับ ประมาณนี้เลย คร่าวๆคร่าวๆวิธีการลองไปปรับใช้ว่าทีมเราต้องนะ ถ้ายังไม่ร้อยมีเสริมตัวเก่งเราไว้สักหน่อยให้เราช่วยได้ดีหรือเพื่อนเรายังไม่ดีมาก แล้วก็เอาใส่ตัวเก่งไว้สักตัวหนึ่งพีอาจไม่ต้องร้อยก็ได้แต่ให้มันเยอะๆแบบห้าสิบบวกอะไรเงี้ย มันก็ช่วยให้เรามีโอกาสได้ ไอเทมมากขึ้นนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์การออกไอเทมให้มากขึ้นนะ ประมาณนี้ ลองดูลองจัดทีม mix กันดูนะครับว่าทีมเราขาดอะไรต้องเติมอะไร เดี๋ยวไปดูแอบดู พี วี พี นิดนึงนะครับ ผมขึ้นเป็นตำนานแล้ว มีคนมาแพ้ แล้วก็มาเหมือนมาล้างแค้นอีกทีนะ ใช้เล่นให้ได้เนาะ โอ้โห ทีมโหดใช้ได้ เออ ทีมเก่ง สุดยอด เป็นคนญี่ปุ่นนะ โอ้ ตั้งใจนะ เอาลูกลงหน้าปกเลยทีเดียว เป็นได้เกมหนึ่ง ผมมาดูหน่อยซิได้ โอ้โห โหดเกินปุยมุ้ย <laughs> อันนี้ เอ่อ เก็บไว้ก่อนดีกว่าไหมใช้ มัน reset ฟรีได้ห้าครั้งนะครับ ต่อวันนะครับ เพราะว่าแบบ แต่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะรีให้เองนะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจมันจะแบบเปลี่ยนทีมให้เองนะ ยังไม่เล่นดีกว่า <laughs> โหดเกิน เข้าไปรู้เลยน่าจะแพ้ <laughs> โหดเกินนะ โหดเกินผมไม่ไหว เรานะ สายแบบไม่ได้เติมหนักอย่างเขานะ เราก็ต้องแบบว่า จิ้มเนื้อจิ้มตัวนะครับ อันนี้รอเวลา เออ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าจริงๆในกิลด์เราเนี่ย มันมีส่วนที่แจกตรงนี้เหมือนกันนะครับ ผนึกธาตุแสงมืดนะตรงนี้ เออ เลื่อนดูครับด้านล่าง จะเนี่ยจะมีเหมือนกันแต่ใช้ สามหมื่น นะในการหมุน มันจะหมุนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ลองซื้อดูเดี๋ยวกดให้ดู อ้าว งง เอาใหม่ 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 เข้าไปจุดแลกเปลี่ยนนะครับ อยู่ในส่วนของเพชรนะครับ ด้านซ้าย แล้วก็ลองเลื่อนมาข้างล่าง อยู่อันที่สองอ่ะ นี่กล่องวัสดุปลดผนึกธาตุ แล้วลองเลื่อนดูล่างๆนี่จะมีอยู่สองอัน สุ่มแหละ มีโอกาสสุ่มเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูเลย วันละหนึ่งครั้งได้อะไร ได้ อะละโอ อันนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่ เออ ส่วนพวกน้ำยามันจะมีอยู่ในกล่องวัสดุอันนี้นะครับ อัปเดตทั่วไปนะ มันอยู่ล่างๆนี่ พลังว่องไวไหวพริบ แต่มันมีโอกาสสุ่มได้ทุกอันเลย สุ่มให้ดูเลยแล้วกันขำๆ เนี่ยมันมีโอกาสได้ทุกอันเลย อาจจะได้ดี อ่ะโอเค นี้ถือว่าใช้ได้ ได้พลังอ่ะ โชคดี คร่าวๆ อันนี้หมุนไม่ ไม่จำกัด แต่ใช้ หนึ่งพัน ในการหมุน กรณีคนมีเพชร เพชรกิวนะ เยอะ ก็ ก็คุ้มนะ เพราะนี้มันสุ่มตั้งหลายชิ้นเนี่ย เนี่ยเพียบเลย โอกาสได้แบบว่า หนึ่งในสี่ หนึ่งในห้า กว่า กว่าได้สักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะตีไปสักห้าพันอะไรเงี้ย มีโอกาสได้สักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย จริงๆก็ดูเปลืองนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่ามันแบบบางที บางทีเราต้องการจะอัพเก้าดาวแล้วมันขาดเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันลองหมุนหาเอาเนี่ย มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามมาถึงช่วงท้ายนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้กันรัวๆนะครับ แล้วคลิปหน้ามาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ